สวัสดีครับน้าผีเองครับ
สวัสดีครับน้องแมนครับ
อ๋อคุณ Lockman มาอีกแล้ว ไม่ติดใจ
แน่นอน
อ่ะพอดีเลยไหนๆก็ไหนๆวันนี้ผมอยากจะลอง deck deck หนึ่งพอดี
อ่าฮะได้
อ่าเป็น deck ที่เขาว่ากันว่าใน Master Duel เนี่ยตอนนี้มัน meta โคตรมะเร็งมาก มันคือ deck Maliss อ่ารู้จักใช่ไหมครับ
หืม รู้จักรู้จัก
อ่าอ่าผมเคยได้ยินว่า deck เนี่ยแบบอะไรนะ เอา monster Maliss ตัวเล็กๆเนี่ย special ได้เรื่อยๆ ลิงก์ทีเดียวเต็มสนามแถมใช้กับดักได้ทันทีใน
อือฮึ
turn ที่หมอบด้วยแบบโอ้มันต้องโคตรเจ๋งแน่ๆเลย วันนี้ผมเลยอยากลองผมเลยลองจัดดูมั่ง
อืม
ไม่จำเป็นต้องเปิดให้ดูนะเพราะทุกคนน่าจะรู้อยู่จักกันอยู่แล้วอ่า
เออ จำได้อยู่แล้วแหมโอ้เลียวตาสุดฮิต
อ่า ได้อ่า แล้วคุณ Lockman เอาอะไรมาเล่นครับวันนี้
อ๋อ deck ของผมมาเหรอนั่นคือ deck มารคำราม
โอ้มาคนละมาโคชิน โอเคครับอ่ะเดี๋ยวลองดูทอยเต๋าหนึ่ง
เราจะ ห้า
โอเค
เอาผมเริ่มก่อน
ได้
ดู
ด้วยจั่วการ์ดห้าใบ
โจการห้าใบ
ดึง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 อืมเชิญ
โอเค ขอ discard มารคำรามเบฮิมอสพร้อมกับมารคำรามตัวนี้อีกหนึ่งตัวครับไอวิธีการ
อ่า
dis แบบนี้คือการอัญเชิญแบบ synchro
หืม synchro discard
อ่าใช่แล้ว synchro หกดาวขออัญเชิญ มารคำรามปีกดำ
โอเคครับ
เมื่ออัญเชิญแบบ synchro สำเร็จ chain ที่หนึ่งคือทิ้งไอ้นี่เนาะ chain ที่สองของไอ้มารคำรามปีกดำ
อ่า
สามารถจั่วสองทิ้งหนึ่งถ้าอ่าฝ่ายตรงข้ามทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ ไอจะจะถูก cancel
ไม่ทิ้ง เอาไปเลย
โอเคจั่วสอง
<laughs>
แล้วก็ทิ้งหนึ่งก็ทิ้งพี่ Dark World ฟันสวย chain หนึ่งเอฟเฟกของมารคำรามตัวนี้คือเมื่อถูกทิ้งจากมือสามารถเรียกการ์ดเวทมนต์หรือกับดักของมารคำรามขึ้นมือ
โอเค
เรียกอะไรดีโอเคครับจากนั้นเอฟเฟกต์
อ่า
Dark World พี่ยิ้มสวยของเราเมื่อจากจากมือเราสู่สุสานสามารถลงบนสนามได้แบบพิเศษ
โอเค
จากนั้นขอใช้การ์ดเวทมนต์ field ของมารคำราม
อ่าฮะ
อ่าสามารถนำ monster มารคำรามจากในกองลงสุสานได้หนึ่งตัว
โอเค
โอเค
อยากได้ลงสุสานไม่มีเอฟเฟกต์เนาะ ก็เป็นมือลงสุสานได้ได้
ไม่มีใช่แล้วเรียกไอดีแล้วกัน
อ่า
โอเค จากนั้นขอใช้การ์ดเวทมนต์ ประตูมารของมารคำราม
อืม อืม
โอเค
มาซ้ำมาซ้อน
ใช่แล้ว
ได้
อ่าเอฟเฟกต์ของมันคือเมื่อเมื่อเปิดใช้งานสามารถนำการ์ดเวทมนต์หรือกับดักของมารคำรามจากในกองมาเซตได้หนึ่งใบ
โอเค
โอเค โอเค เสร็จแล้วไงดี
อ่า กับดักเมื่อกี้
ใช่แล้ว เอ่อขอใช้เอฟเฟกต์ของเวทมนต์ประตูมารคำรามการ์ดพวกมารคำรามหนึ่งใบจากบนมือจากนั้นเลือกได้ว่าระหว่างจั่วหนึ่งหรือชุบ monster มารคำรามจากในสุสานขึ้นบนสนามได้หนึ่งตัว
อ่า โอเค
โอเคขอ dis ใบนี้
อ่า
เลือกที่จะชุบพี่มารคำรามหกดาวตัวนี้
ได้ครับ
โอเคเมื่อตัวนี้ถูกทิ้งสามารถนำ monster มารคำรามที่ไม่เกินสี่ดาวจากในสุสานลงสนามได้หนึ่งตัว
โอเค
โอเคมาแล้วจากนั้นขออัญเชิญแบบ synchro
หืมไม่มี tuner
อืมใช่แล้วมันเพราะว่ามันคือ Chaos Angel
อ่า
monster Chaos Angel สามารถอัญเชิญแบบ synchro ได้ด้วยการใช้ monster ธาตุมืดหรือแสง อัญเชิญได้โดยไม่ต้องใช้ monster tuner ครับผม จากนั้นอัญเชิญแบบลิงก์สองตัว
อือฮึ
waifu น้อยๆของ deck นี้อีเวง
โอเค อีเมง
โอเค เอาละ จากนั้นผ่าครับ
โอเคครับจั่วการ์ดหนึ่งใบเอบอร์ดตรงนี้ก็จะมีตัวนี้ที่ไม่รับเอฟเฟกต์มอนกับไม่ตายจาก battle ทั้งคู่
ใช่แล้ว
กับดักนั่นขุดมายิงเราได้หนึ่งใบ
แน่นอน
เพราะอย่างนั้นขอใช้การ์ดเวทสุดเทพ Lightning Storm
ว้า
เลือกทำลายการ์ดเวทกับดักทั้งหมดของฝ่ายตรงข้าม
ว้าทางนั้นอ่า ขอ ไอขอ ขอเปิดนี้ครับ
ครับผม
เอ่อกำดักมาคำราม
อ่า
เมื่อ เมื่อสั่งใช้งาน เล็งเป้า monster มาโคชินในหลุมกับการ์ดของฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบ
โอเค
บนสนาม ทำลาย ทำลายใบนั้นแล้วนำ monster อ่า มาคำรามจากในสุสาน อัญเชิญอยู่บนสนาม
โอเคครับอืม
เย่
อย่างที่หมื่นไว้ด้วย
โอเค ใช่แล้ว อ่าทิ้ง เอฟเฟกต์ของมาคำรามพี่ปีกดำกลับมาอีกแล้ว ทำงาน เอ่อเมื่ออัญเชิญแบบพิเศษสามารถจั่วสองและทิ้งหนึ่ง
อ่า
ถ้าคู่ต่อสู้ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ เอฟเฟกต์นี้จะไร้ผล
ไม่ทิ้งโว้ยเอาไปเลย
โอเค ทิ้งหนึ่ง
โอเคว่าเมื่อกี้ไม่ว่าจะดูยังไงอีกฝ่ายก็ใช้เอฟเฟกต์บอลใน main phase ของเรา
ใช่แล้ว
ขอใช้พัดครับ
อืม
ขอจั่วสองใบ
ได้เลย ไม่ขัด
นิ่งอืมทำไมขอใช้การเวทมนต์เปลี่ยนใจไปหาคนอื่น เอาเขาไอเกิลมานี่อี
อ่าอะไรกัน ไม่ถูกทำลาย แต่ก็โดน แต่ก็โดน
โดนโดได้อยู่ดี
โดนอยู่ดี แย่
เอาละต่อไปนี้เราก็จะเข้าสู่ engine ของ Maliss แล้ว แต่ Maliss เนี่ยที่เขาบอกว่าใช้กับดักใน turn ที่ set เนี่ยผมไม่เข้าใจว่ามันใช้ยังไง
อืม
ผมคิดว่าเขาใช้แบบนี้แล้วมั้งใช่ไหม
ฮะ
ใช่ไหม
เดี๋ยวมันยังไงเนี่ย
เอฟเฟกต์ใบนี้บอกว่าผมสามารถใช้กับดักใน turn ที่ set ได้เลย turn ละหนึ่งใบ
อืม
น่าจะเป็นใบนี้ละมั้งคิดว่านะ
เดี๋ยวบ้านมาลิสมันไม่น่าใช่อย่างนี้นะ
ใบนี้แหละ
เฮ้ย
นี่บอกการ์ดกับดักไว้หนึ่งใบเดี๋ยวขอเชิญพี่ทัวร์
ฮะ
เอฟเฟกต์พี่ทัวร์ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมาลิสตรงไหนเนี่ย
ตรงนี้แหละเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาแล้ว
อ่า
อ่าบอกว่าเมื่ออัญเชิญปกติสำเร็จผมสามารถ special monster ออกมาเลเวลสามจาก deck ได้หนึ่งตัวออกมาเลยพี่แลน
โอเค
ก็เชิญลิงก์สองครับ monster ประมาณสองตัวออกมาเป็น Perpetual King Demon
อืม
เอฟเฟกต์ของพี่แรดทำงานครับ บอกว่าเมื่อมันถูกส่งลงสุสานผมสามารถโม่ monster เผ่ามารจาก deck ได้หนึ่งตัว
ได้เลย
ออกมาแล้วมาแล้ว monster Maliss ของเรา Maliss บุรัตฟอง
ทำไมหน้าตามันแปลกๆเฮ้ย
เฮ้ย Maliss ใช่ไหมล่ะ จังหวะนี้แหละเอฟเฟกต์ของ King Demon บอกว่าถ้ามี monster เผ่ามารลงสุสานผมจะได้ทอยเต๋าหนึ่งลูก
จัดไป
อ่าถ้าได้หนึ่งเอามันขึ้นมือถ้าได้หก special ลงสนาม
โอเค
ถ้าได้ที่เหลือเอากลับ deck
โอเค
ขอเชิญด้วยกับดักเดตาลาเมะ
อืม
วันนี้บอกว่าถ้าผมทอยเต๋าได้หนึ่ง สามหรือห้าให้นับเป็นหก
เออ โอเค
ได้สอง สี่หรือหกให้นับเป็นหนึ่งเท่ากับว่าเมื่อลงกับเอฟเฟกต์ของ
เออ
King Demon จะเท่ากับว่าถ้าผมทอยได้เลขคู่จะเอา monster ตัวนั้นขึ้นมือถ้าทอยได้เลขคี่
เออ
special ลงสนาม
โอเค
อ่า ได้เลขคู่เอาขึ้นมือ
โอเค
จากนั้นใช้เอฟเฟกของมาริสบลัดฟอร์คนมือ
อืม
เอฟเฟกบอกว่า ผมสามารถทิ้ง monster เผ่ามารใบอื่นบนมือลงสุสานเพื่อสเปรย์มันได้
เออ
ขอทิ้งมาริสบลัดสปูน
โอเค
สเปรย์
เดี๋ยวทำไมหน้าตามัน
มาริสโอเคเมื่อ
<laughs> มาเล่นยังไงวะ
อ่ะ monster เผ่ามารลงสุสานอีกแล้วเอฟเฟกของคิงเดมอนไม่ใช่เธอละครั้งโยนปล่อยเต่าใหม่อึส
โอเค
ได้สี่เอาขึ้นมือ
อืม
จากนั้นเอฟเฟกของ มาริสบลัดฟอร์มาที่สองขอทิ้งสปูนลงสเปรย์ ลงสุสานอีกแล้วขอทอยเต๋า
โอเค
ได้หนึ่งสเปรย์ขึ้นมาบนสนาม
มึงครบแล้วทั้งช้อนทั้งส้อม
แล้วแล้ว แล้วขอลิงก์สอง
อืมเหลือแค่ช้อนกับส้อมซะแล้ว
ไอ้เอาไปเลยเกะกะไม่เอาแล้ว
อ้ายของมันจะดี
monster สองตัวมันเป็น proxy แล้วก่อน
อืม
อ่า อ่ะ monster เผ่าพันธุ์ลงสารอีกแล้วขอทอยเต๋า
โอเค
หกเอาขึ้นมือแล้วขอลิงก์สอง monster เผ่ามาสองตัว
โอเค
มาเป็น
อืม
ฮาคายามะ อ่าตอนนี้ขอเป็น
โอเค
chain หนึ่งและ chain สอง chain สองเห็น monster เผ่ามาลงสารแล้วทอยเต๋าสุดยอด อ่าได้สี่ ก็เอาขึ้นมือ chain หนึ่งอ่า search ฮาไคหนึ่งใบขึ้นมือ
โอเค คุณฟารามา
อันนี้คือ chain ใหม่ขอทิ้งฮาไคเพื่อสเปรย์มอริสบอลฟอร์
อืม
อ่ะมาลงสุสานอีกแล้วโอ้ยเต๋า
แทนที่จะออกมาบึ้ม
ถ้า สเปรย์ไม่เอาไม่เอาถ้ามือมันล็อกแล้วเผามาไม่ใช่เหรอ
อ๋อเออใช่
เราไปเล่นไม่ได้
โอเค
ไปขึ้นมาโอเคตรงนี้ขอลิงก์ซี monster ที่ตัดมาจากเอเทสองตัว
โอเค อ่า
ตีออกมาเลย เอาล่าแม็กซ์นี่ เอฟเฟกครับ monster เผามาลงสุสานอีกแล้วขอโยนเหรียญ
เออโอเค
ได้หกเอากลับเอาขึ้นมือขึ้นมือไม่ได้กลับไอ้ตะเล็กไปเลยวิว
เย้
อ่ะจากนั้นขอลิงก์สองตัวนี้เป็นอาลีเป็นอืส เป็นฟอสเบเกอร์วลซอสแมนอ่ะเผามาลงสุสานอีกแล้ว
เออฮะ เออฮะ สอง
สองอะไรเอาขึ้นมือ นั้นขอทิ้งฟอกเพื่อสเปรย์ฟอก
โอเค
ที่ห้าสเปรย์ นั้นขอลิงก์สอง
โอเค
เอ้ยขอขอเอ็กซีด
ซีดสอง
ปึ้งมาเลยคิงแคท
ตัวอะไรเฮ้ย
เอฟเฟกครับ แต่ละครั้งถอดไส้ตึ้ง
อ่า
อ่าแล้วเลือก monster ในสวนไปข้ามใบหนึ่งสเปรย์มันขึ้นมา
โอเคตาแสงสีนะ
อืม แกเลยน่ารักดี
อ่า
อ่ะจากนั้นอ่ะ monster พอลูกสาร และเห็น monster ผลข้ามสเปรย์
เออ
chain หนึ่ง chain สอง chain สองใส่เตาก่อน
โอเค
สามสเปรย์ขึ้นมา
เอ
แค่หนึ่งอ่า สเปรย์ monster ท่าเดียวกับฝ่ายตรงข้าม
อ่าฮะ
ไอ้ปิ้งท่าแสงใช่ไหมมาท่าแสงอ่ะหลังจากนั้นขอลิงก์สามปิ้งมาได้ได้ปิ้ง
อืม
monster ผมเอาลงสารอีกแล้วได้หกเอาขึ้นมือ
อืม
งั้นขอลิงก์สี่วิ่งโอเป็นเอ็กเซโคโทเกอร์อ่ะก็เป็น chain หนึ่ง chain สอง
อ่าฮะ
chain สองเห็นพอมาลงสารโยนเหรียญก่อน
โอเค
อ่ะได้สี่เอาขึ้นมือ
โอเค
แล้วก็ chain นี้บวกบวกพลังจำ link rating ของตัวเทสรวมไปมัน
เออฮะ
ก็มี link rating สามบวกสามพันก็เป็นห้าพันสาม
โอ้ตัวใหญ่จังวะ
อ่า งั้นขอทิ้งพอมาหนึ่งไปเพื่อสเปรย์ฟออีกแล้วรอบที่เท่าไหร่ไม่รู้
อืม
พอมาลงสารอีกแล้วถอยเต๋าหกเอาขึ้นมือขอลิงก์สองเอ้ยขอเอ็กซีดเป็นเมลฟี่
อืม
เมลฟี่ครับถอดไส้เพื่อ search การ์ดเมลฟี่หนึ่งใบจะได้ขึ้นมือ
โอเค
เมลฟี่ไล่จับ
อืม
เขามาลูสารอีกแล้วถอยเต๋าทิ้งสี่เอาขึ้นมืองั้นทิ้งกระจกเพื่อสเปรย์บอดี้บอลฟอก
อืม
ออกมาลูสารอีกแล้วถอยเต๋าหนึ่งสเปรย์ขึ้นมาแล้วขอลิงสองเป็นมัสคาริน่าออกมาลูสารอีกแล้วคราวนี้สองตัวเลยหกเอาขึ้นมือเอาฟอกขึ้นมือตึ๊ดขอลิงสามอ่ะเป็นเซนโตกิอาเซเลีย
อืม
เอฟเฟกต์อาเซเลียบอกว่าเมื่อลิงก์สำเร็จผมสามารถนำการ์ดเวทในสุสานหนึ่งใบออกจากเกมและเล็งเป้า monster ที่พลังโจมตีไม่เกิน สองพันห้าร้อย ฝ่ายตรงข้ามหนึ่งตัว
อ่าฮะ
เอามาเป็นการ์ดสงสัยให้มัน
โอเค
ตัวนี้แหละนี่อันนี้คือ chain หนึ่ง chain สองคือ
อือฮะ
monster เผ่ามารลงสุสานอีกแล้ว
อ่าฮะ
โยนก่อน
โอเค
ปึ๊บสองเอาขึ้นมือมาดิ
ในมาลิเหลียวตาของฉัน
แล้วนะ เดี๋ยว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 แล้วถึงทิ้งฟอกเพื่อสเปรย์ฟอก
อือ
เอามาลงสารอีกแล้วโยนเหรียญไปทอยเต๋าปลึ้งไอ้สองเอาขึ้นมืออ่ะลิงซี
โอเค
ไม่เก่งไม่ใช่วีกาก
ว้าอีกแล้ว
อ๋อเป็นอาบ้าคูออกมาลงสารอีกแล้วมาลิสรอบที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้สี่เอาขึ้นมือก็ทิ้งฟอเพื่อสเปรย์ฟอก
อือ
สองเอาขึ้นมือขอใช้การเวทเมลฟี่ไล่จับขุดเมลฟี่หนึ่งตัวจากสุสานขึ้นมา
อือ โอเค
เพื่อลิงก์สอง โอ้ไปลิตเติ้ลไนท์
อืม
ไม่มูฟเพราะไม่เพราะมูฟเลยจะตีไม่ได้ เผามาลูกสารอีกแล้วขอโยนเหรียญ
โอเค
อ่าสเปรย์ขึ้นมา
อืม
เฮ้ยจะไนท์กากไม่ใช้หรอกเอ้ยเอาไปเลยฟิง วิ่งทองฟึมเป็นทรอยแมนยูนิคอร์นไม่ใช่เอฟเฟกต์พอเดี๋ยวมือหมด
โอเค
อ่ะเผามาลูกสารอีกแล้วทอยเต๋า ห้าสเปรย์ขึ้นมา ลิงซี
เย็บ
เป็นฮาไค
อืม
ผมมาลูสารอีกแล้วทอยเต๋า สี่เอาขึ้นมือ จังหวะนี้จริงๆ extra deck ผมไม่ใช่สิบห้าใบแล้วพอใบนี้ใบสุดท้ายคือใบที่เอากลับ deck ไปเมื่อกี้
โอเค
อืมสมเป็น Maliss จริงๆเลย ลิงก์ทีเดียวได้หมดหมด
มันมาที่ตรงไหนวะ
extra deck เลย Maliss เห็นเลย Maliss ฟ้องกับสปูนไง
<laughs>
โอเคเดี๋ยวมันก็จบไปแค่นี้ละขอใช้เอฟเอของเอ็กซ์โคโซเกอร์ครับ
อ่าฮะ
เธอละกี่ครั้งก็ได้ผมสามารถรีมูฟมอนเตอร์ลิงก์ในสุสาน
อ่าฮะ
และทำลายการ์ดบนสนามไปข้างหนึ่งใบแต่ใบที่รีมูฟต้องธาตุไม่ซ้ำกันในแต่ละ
โอเค
turn
อ่าฮะ
อ่าขอรีมูฟธาตุแสง
โอเค
หรือทำลายการ์ดหนึ่งใบบนสนามใหม่ขอทำลายอีเมง
อ่า
ต้ม เอฟเฟกต์ของไลโคบอกว่าเมื่อ เห็นการ์ดบนสนามทำลายทำลายเพิ่มอีกหนึ่งใบผม
มีกัน อ่าใช่อ่า
เอ้ยไอ้สองใบนั้นมันโดนไลนิ่งทำลายไปไม่ใช่เหรอ
ฮะเออ
โดนไลนิ่งทำลายไปแล้วไอ้
อ๋อโดนไปแล้วเหรอ
ว้าวอยู่ไรโกง
เออใช่ลืม
<laughs> ลำเพลินไปหน่อยลืม เอาครับไปข้ามไปเหลืออะไรแล้วประกาศ Battle Phase
โอเค
เอสเอโคโนเกอร์ตีห้าพันสาม
ว้า
เอาเราไปตีสามพันตุ้มตายแล้ว
อ่า โอเค
อืมผมเป็น Maliss จริงเลยไหม
มารีตรงไหนวะ
มาริสอืมมันก็อย่างที่เขาว่าแล้วก็ใช้กับดักได้ turn ที่เซตใช่ไหมแล้วก็ใช้
เออ
Maliss ตัวเล็กโดดขึ้นโดดลงรัวๆแล้วก็ลิงก์ได้รัวๆ
เออ เออถูก
แต่ดูแล้วมันก็ไม่ได้จะเป็น meta เลยเลย ทำไมเขาเล่นให้เก่งกันได้วะไม่เข้าใจ
<laughs>